ช่องนี้ SomjateChannel และผมอาจารย์สมเจตแสงคำ ณ เวียงกำพูเจ้าของทฤษฎีฮวงจุ้ยเลขที่บ้านหนังสือเล่มนี้ซื้อกันหรือยังครับสามร้อยยี่สิบบาททำการค้า-อยู่อาศัยบ้านเลขที่เท่าไรร่ำรวยหนังสือทำนายเลขที่บ้านที่ได้รับการยอมรับอย่างต่อเนื่องและยาวนานจัดส่งฟรีนะครับสนใจก็แอดไลน์มาเลยแจ้งความประสงค์ด้วยคลิปนี้ทำนายดวงชะตาราศีเมถุนระหว่างวันที่ หนึ่งถึงสิบห้า มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ดูได้ชมได้ฟังได้ทั้งแบบราศีก็คือผู้เกิดระหว่างวันที่ สิบสี่ มิถุนายนถึง สิบสี่ กรกฎาคมและแบบลัคนาหมายถึงคนที่เคยดูดวงวางดวงดาวผูกดวงลัคนาเกิดสถิตราศีเมถุนครับท่าน ดาวอังคารดาวเจ้าเรือนลาภะและเจ้าเรือนอริโคจรสถิตตำแหน่งการเงินลาภะเข้ากระดุมพระ ก็แปลว่าราศีเมถุนจะมีโชคลาภทางการเงินเงินดีเงินเข้าไม่ได้หยุดหย่อนแต่ความเป็นอริกับดาวอังคารสถิตตำแหน่งการเงินนั้นไปได้มาตรฐานเสียเรียกว่านิจที่แปลว่าเสื่อมเสียหาย ตรงนี้บ่งบอกว่าในดีมีเสียครับท่านหมายความว่าแม้มีโชคมีลาภทางการเงินแต่ท่านจะเอาเงินนั้นไปใช้สุรุ่ยสุร่ายไปช้อปปิ้งไปกินไปเที่ยวไม่ได้ครับรายจ่ายครับรายจ่ายอังคารเป็นนิจเรือนการเงินเลยทำให้มีรายจ่ายรออยู่ได้เยอะก็จ่ายไม่น้อยรายจ่ายที่สำคัญสำหรับราศีเมถุนรอบนี้คืออะไรคือการรักษาชื่อเสียงเสียเงินเพื่อรักษาชื่อเสียงกอบกู้ศักดิ์ศรีของตัวเองขยายความคือช่วงนี้ท่านมีโอกาสจะโดนใส่ความใส่ร้ายว่าไปเกี่ยวข้องกับธุรกิจสีเทาเงินทองรายได้ที่ได้มาเนี่ยมาจากเรื่องผิดกฎหมายซะละมั้งหรือโดนร้องเรียนเกี่ยวกับมาตรฐานคุณภาพสินค้าคุณภาพบริการกับอีกหลายอย่างหลายประเด็นทำนองนี้แหละที่ทำให้ราศีเมถุนนั่งนิ่งเฉยไม่ได้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องเขาเรียกทำหนังสือชี้แจงไม่เช่นนั้นก็ต้องเดินเรื่องว่าจ้างทนายความฟ้องร้องกล่าวโทษทุกอย่างทุกเรื่องเกี่ยวข้องกับเงินทองและมีรายจ่ายทั้งนั้นประเด็นถูกใส่ความถูกกล่าวหาต้องเสียเงินเสียทองอันนี้เกิดจากอิทธิพลดาวอาทิตย์ดาวเจ้าเรือนสหัชชะไปสถิตเรือนวินาศหรือหลังลัคนาดาวสำคัญอีกดวงหนึ่งคือดาวพุธดาวตัวตนเดินเร็วหรือเสริฐเข้าตำแหน่งในเรือนวินาศหลังลัคนาเช่นเดียวกันอันนี้เปรียบเหมือน ใบหน้าของตัวเองเนี่ยหันไปอยู่ข้างหลังครับเน้นว่าเปรียบเทียบนะครับคือคนเราเนี่ยเดินไปข้างหน้าใบหน้าก็อยู่ข้างหน้า ถ้าใบหน้าหันไปข้างหลังแล้วยังคงเดินหน้าก็มองไม่เห็นพูดกับใครไม่ได้หมายความว่า ราศีเมถุนเจอเรื่องอึดอัดอธิบายให้ใครฟังลำบากพูดได้เอ่ยคำพูดมีเสียงแต่อย่างที่บอกใบหน้ากลับไปด้านหลังพูดไปไม่มีใครฟังพูดไปเหมือนไม่มีใครได้ยินมาดูเรื่องของความรักและครอบครัวครับผู้อยู่กินฉันสามีภรรยาดาวคู่ครองเดินดีคนรักคู่ครองยืนเคียงข้างเป็นกำลังใจไม่ห่างแม้ว่าเอาจริงๆแล้วอาจจะไม่ได้ช่วยอะไรได้มากก็ตามคนโสดราศีเมถุนช่วงนี้มองเห็นใครถูกตาต้องใจขยับเข้าไปใกล้พอเป้าหมายเขารู้ตัวจะถอยห่างทันทีเหมือนอย่างกับเราหน้ารังเกียจขยักขยงเป็นตัวสกังเหลือเพียงแต่คนเจ้าชู้มากรักหลายใจสวยแต่รูปหรือหล่อแต่ไม่ได้พกสมองมาเท่านั้นที่พร้อมคุยพร้อมคบกับท่าน มาดูเรื่องของสุขภาพและอุบัติเหตุครับอาการเจ็บป่วยเกี่ยวกับลำคอว่ากันตั้งแต่ต่อมไทรอยด์อักเสบหรืออยู่ดีๆก็เกิดก้อนเนื้อตรงด้านข้างลำคอตรงเนี้ยกับต่อมทอนซิลอักเสบอาการเหล่านี้เป็นไปได้ทั้งเกิดจากการติดเชื้อเชื้อไวรัสเชื้อแบคทีเรียพักผ่อนไม่เพียงพอและกรรมพันธุ์และรอบนี้หลีกเลี่ยงการใช้เสียงการที่ต้องพูดเป็นเวลานานๆการตะโกนการตะเบงเสียงกับพักผ่อนนอนหลับให้เพียงพอนะครับถ้าต้องเดินทางระวังทรัพย์สินของมีค่าสูญหายเสียหายเพราะความรีบร้อนออกจากบ้านเนี่ยขี้เกียจเดินหลายรอบ หอบข้าวของพรุงพลังเปิดประตูรถได้ทั้งเอกสารกระเป๋าข้าวของชุดเสื้อผ้าแขวนวางตรงเบาะด้านข้างขึ้นรถได้ก็กดปุ่มสตาร์ทแล้วออกตัวเลยมาถึงครึ่งทางนึกได้ว่าฉันจะต้องสั่งงานคุยงานกับเพื่อนร่วมงานนี่นากดหน้าจอเฮ้ยทำไมไม่ซิงค์โทรศัพท์โทรศัพท์ฉันอยู่ไหนล่ะนึกขึ้นได้เอาก็วางไว้บนหลังคาก่อนขับออกมานี่นาไม่ต้องย้อนกลับไปดูหรอกวิ่งออกมากิโลกว่าๆถ้าหยุดรถแล้วโทรศัพท์ยังอยู่ตรงนั้นคืออยู่บนหลังคาก็อัศจรอหันกลันยอแล้วล่ะมาดูเรื่องของโชคลาภครับ หนึ่งมิถุนายนดาวตัวตนคือดาวพุธสถิตเรือนลาภะประกอบกับดาวเจ้าเรือนลาภะเองคือดาวอังคารสถิตเรือนการเงิน ถ้าอยากเสี่ยงโชคหวยใต้ดิน ลอตเตอรี่สลากกินแบ่งรัฐบาลแนะนำว่ามีลูกจะหยิบจะซื้อให้ลูกเลือกครับไม่เช่นนั้นถามกับลูกเลยลูกพูดเลขไหนให้ซื้อเลขนั้นแต่ถ้าไม่มีลูกให้ใช้เลขวันเกิดของเพื่อนรุ่นน้องคนที่ท่านสนิทที่สุดซึ่งถ้าวันเกิดของบุคคลผู้นั้นเป็นเลขหลักเดียวเลขตัวเดียวแนะนำเติมหมายเลขหกให้ครบสองหลักครับแนวทางวางแผนชีวิตและทำบุญเสริมชะตาสรุปความตรงนี้ก็คือว่า ราศีเมถุนนั้นเงินดีรายได้ไม่ขาดเพราะดาวใหญ่คือดาวพฤหัสกับพระราหูยังสถิตเรือนลาภะแต่ด้วยเหตุผลที่ว่าดาวอังคารนำหน้าตำแหน่งเกิด ดาวอังคารเลยทำหน้าที่เบียดเบียนได้แล้วต้องจ่ายมีเรื่องที่ไม่ควรเสียก็ต้องเสียเรื่องที่ไม่ควรจ่ายก็ต้องควักจ่ายสำคัญสูงสุดครึ่งเดือนนี้ท่านจะรับรู้เรื่องราวถูกใส่ร้ายใส่ความจากคนรอบข้างและก็คนเข้าใจผิดจะพูดจะอธิบายความจริงให้ใครเชื่อเราเป็นไปได้น้อยมากสาเหตุเพราะดาวตัวตนกับดาวอาทิตย์ไปสถิตหลังเรือนเกิดดังที่ผมนำเรียนเมื่อครู่วิธีแก้ไขปัญหาท่านต้องสุขุมอย่างที่ใครเคยบอกว่าต้องนิ่งให้เป็นเย็นให้พอและรอให้ได้กับต้องรอบคอบโดยเฉพาะว่าถ้าต้องตัดสินใจต่อสู้โต้แย้งควรมองรอบด้านวิเคราะห์รอบๆหลายๆรอบด้วยถ้าดูแล้วว่าไม่น่าเกิดประโยชน์โอกาสแพ้มากกว่าชนะต้องถอยต้องไม่ลุยครับแนะนำทำบุญด้วยการปิดทองพระพุทธรูปหรือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ขนาดใหญ่คู่บ้านคู่เมืองกับถ้ามีโอกาสเดินทางไปวัดไหนสำนักสงฆ์ใดแล้วสถานที่แห่งนั้นเขามีระฆังแขวนอยู่แนะนำให้ท่านตีระฆังตีเต็มแรงตีดังๆระวังไม้เขาหักนะ เพราะดาวอังคารแม้ว่าจะเป็นดาวเจ้าเรือนลาภะแต่เมื่อนำหน้าลัคนามาตรฐานเสียทำให้โดนเบียดเบียนโดนใส่ร้ายกลั่นแกล้งอีกทั้งดาวอังคารโหราศาสตร์ยังถือว่าเป็นโลหะตีระฆังภายในวัดสำนักสงฆ์จะช่วยไล่สิ่งไม่ดีชื่อเสียงเสียหายก็จะกลับมาดีได้ดังเดิมครับท่าน ถ้าผูกดวงตามแบบโหราศาสตร์จากราศีแล้วปรากฏว่าดาวอาทิตย์หมายเลขหนึ่งสถิตเรือนการเงินอาชีพการงานที่ท่านทำแล้วรุ่งเรืองต้องเป็นอาชีพการงานที่มียศมีตำแหน่งนำหน้าชื่อ คืออะไร รับราชการทหารตำรวจพันตรีพันโทพันเอกจมื่นตำรวจตีจมื่นตำรวจโทจมื่นตำรวจเอกครูอาจารย์ผสรสหรือสพนักงานรัฐวิสาหกิจประมาณนี้ครับท่าน แต่ถ้าบอกว่าไม่เอาฉันไม่ชอบเครื่องแบบฉันจะเป็นนักธุรกิจทำได้หรือเปล่ามีโอกาสรุ่งกับเขาไหมทำได้ แต่ท่านต้องทำให้ดังผมไม่ได้หมายถึงให้ท่านไปยืนแหกปากหรือพูดใส่ลำโพงกลางสี่แยกนะครับแต่ท่านต้องสร้างตัวเองสินค้าหรือบริการของท่านนั้นให้โด่งดังถึงจะร่ำรวยเพราะดาวอาทิตย์สถิตเรือนการเงินอาทิตย์ก็คือเกียรติยศหรือชื่อเสียงไม่มียศไม่มีตำแหน่งไม่มีชื่อเสียงไม่มีใครรู้จักไม่ดังก็อย่าหวังว่าตังจะมาหา แล้วถ้ามฤตยูหมายเลขศูนย์สถิตเรือนการเงินอย่าแปลกใจว่าทำไมฉันน่ะเก่งเก่งเก่งหาเงินได้มากกว่าชาวบ้านเขาแต่เก็บเงินไม่อยู่เพราะว่ามฤตยูนั้นเป็นดวงดาวธาตุลมดวงดาวแห่งการเคลื่อนไหวเมื่อมาสถิตเรือนกดุมภะก็ส่งผลให้เงินเข้าปุ๊บไหลออกปั๊บ และถ้าท่านอยากรู้ว่าดาวการเงินของฉันนั้นเป็นอย่างไรผมแนะนำบริการนี้ครับดูดวงวางแผนการเงินบริการนี้จะให้คำตอบสำคัญสามข้อด้วยกันข้อที่หนึ่งตามพื้นชะตาดาวการเงินของท่านคือดาวอะไรอยู่ตำแหน่งไหนในจักรราศีเมื่อรู้ดาวรู้ตำแหน่งก็จะรู้ว่าต้องทำงานอะไรงานประจำหรือทำธุรกิจทำที่ไหนเลือกลูกค้าระดับ A B หรือ C นำเรียนว่าคนเรานั้นทำอาชีพอะไรทำมาหากินตรงไหนทำได้หมดละครับแต่ว่าจะรวยจะรุ่งเรืองยิ่งกว่าถ้าท่านหาเงินทำอาชีพให้สอดคล้องตามดวงดาวในพื้นชะตาและสองเมื่อรู้ข้อมูลตามข้อหนึ่งแล้วบริการนี้ยังจะบอกอีกว่าท่านต้องวางแผนการเงินอย่างไรเก็บเงินแบบไหนยังตามตัวอย่างที่ผมหยิบยกถ้าดวงท่านนั้นมีมฤตยูหมายเลขศูนย์อยู่ในเรือนการเงินได้เงินมาก็ต้องนำไปลงทุนซื้อวัสดุอุปกรณ์การทำงานเพื่อให้เงินต่อเงินไม่เช่นนั้นก็ต้องขยับโยกย้ายที่เก็บเงินหรือโอนเข้าโอนออกเพื่อทำให้เงินเคลื่อนที่บ่อยๆถ้าท่านไม่ทำแบบนี้มุ่งแต่จะเก็บเงินให้เป็นเงินก้อนจะมีเหตุให้เงินนั้นหมดไปก่อนรวมตัวได้ครับเพราะมฤตยูไม่ชอบหยุดนิ่งอยู่กับที่ และสามนับตั้งแต่บัดนี้ดาวการเงินดวงการเงินตามชะตาท่านนั้นจะเปล่งแสงสว่างเจิดจ้าอาราอารามหรือโดดเด่นมีช่องทางทำเงินไหลมาเทมาตอนไหน รู้ข้อนี้ก็เพื่อเตรียมตัวให้พร้อมเตรียมความร่ำรวยมั่งคั่งมั่นคงทั้งหมดนี้คือหลักๆที่ท่านจะได้รับในบริการดูดวงวางแผนการเงินเป็นข้อมูลโหราศาสตร์เพื่อประโยชน์สูงสุดสำหรับท่านบ่มเพาะด้วยประสบการณ์การทำงานของผมอาจารย์สมเจตแสงคำและเวียงกำพูที่ยาวนานกว่า ยี่สิบ ปีไม่ใช่แค่นี้นะครับยังมีรายละเอียดปลีกย่อยอีกมากเกี่ยวกับการเงินของท่าน เช่นว่าดวงนี้ใช้กระเป๋าสีอะไรส่งเสริมชะตา นอกจากรายได้อาชีพหลักแล้วถ้าอยากใช้เงินทำงานอาชีพเสริมหรืออยากสร้าง Passive Income ทำอะไรได้บ้าง สองช่องทางบริการบริการทางโทรศัพท์หรือพบปะพูดคุยเป็นการส่วนตัวกับผมที่สำนักงานทั้งสองช่องทางนั้นระหว่างที่ให้บริการก็ยังจะมีบันทึกเสียงเมื่อท่านรับบริการแล้วเสร็จท่านก็จะได้รับไฟล์เสียงนั้นเพื่อนำกลับไปรับฟังทบทวนไม่ต้องมาเสียเวลานั่งจดนั่งจำรับฟังเนื้อหาชัดๆอย่างเดียวเลยครับท่าน สนใจใช้บริการสอบถามข้อมูลได้ที่ ไอ ดี ไลน์ แอทอาจารย์สมเจต ไอ ดี ไลน์ นะครับ แอท เอ เจ เอ เอ็น เอส โอ เอ็ม เจ เอ ที อี หรือโทรศัพท์ ศูนย์ แปด หนึ่ง เจ็ด ศูนย์ ศูนย์ แปด หก สี่ สี่ ศูนย์ แปด หนึ่ง เจ็ด ศูนย์ ศูนย์ แปด หก สี่ สี่ ขอบคุณสำหรับการรับชมขอให้ผู้ชมทุกท่านโชคดีมีความสุขสุขภาพแข็งแรงพบเจอแต่สิ่งที่ดีและคนที่ดีร่ำรวยมั่งคั่งท่วนทั่วหน้าสวีดัสสวัสดีครับ